สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันอังคารทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อุ้ย เจ็ด เด็กถือไม้เท้า สองไม้เท้า สเตรนจ์ คุณเก่งจังเลยอะ The Sun คุณจบจากบางเรื่องมาก่อน ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ตอนนี้โฟกัสกับการเริ่มต้นใหม่ กับการไปข้างหน้า จบในวันนั้นน่ะ มันทำให้คุณกลายเป็นแบบ The Sun ในวันนี้เลยอะ แข็งแกร่ง โฟกัสกับเช่น ความรู้สึกแย่ๆบางอย่างมันจบอะค่ะ ไม่กล้า กลัวกับบางเรื่องแบบ ไม่กล้าฝันใหญ่ ไม่กล้าที่จะแบบอยากจะไปต่างประเทศแต่กลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วย หรือแบบกลัวใจตัวเองว่าจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วนะ แล้วคุณก็แบบบางเรื่องอะ ถ้าคิดแล้วมันตัวเล็กลงอะ จะคิดทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองเยอะ แล้วจริงๆคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งนะ แต่ก่อนน่ะ ยอมเยอะไปหน่อย พอยอมเยอะไปหน่อยก็โดนเอาเปรียบนะคะ รวมถึง ต่อไปเนี้ย คุณจะเปล่งแสงเพื่อตัวเองแล้วนะ คุณจะไม่เปล่งแสงเพื่อการคาดหวังโดยคนอื่น แต่จะมีชีวิตอะเป็นเดอะซันอะที่ทำเพื่อตัวเอง คนเกิดวันอังคารแก่งเก่งจังเลย มีการเริ่มต้นใหม่กับบางอย่าง มีการจบจากบางอย่างแล้วอะ แล้วแบบ transform เป็นคนใหม่แล้วอะค่ะ Transform เป็น The Sun น่ะ การเปลี่ยนแปลงในเดือนกรกฎาคมจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ The Magician เก่งมาก Just The Emperor โอ้แม่เจ้า ราชาถือดาบ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้าค่ะ 9 ดาบ 8 ดาบ ขยาย 8 ดาบ เห็นไหม The Sun ก็คือของคุณ ก็คือของคุณจริงๆนะคะ ในเดือนหน้า ใครที่อยากไปต่างประเทศหรือใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอ่ะ อาจจะมีเรื่องของเพื่อน หรือคนที่คุณรู้สึกดีอ่ะ มากวนใจคุณ แต่คุณจะ เช่นมาขอความช่วยเหลือบางอย่าง ให้ช่วยบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าฉันให้เธอไปแล้วฉันเป็นทุกข์นะ แต่ก็อยากจะบอกว่า ก็ให้อย่างอื่น เพราะก็บอกไปว่า ไม่สะดวกนู่นนี่นั่น ก็คือคุณอาจจะปฏิเสธ แต่การปฏิเสธครั้งเนี้ย คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ปฏิเสธแล้วคิดมากมาก่อน นะคะ แต่ตอนเนี้ยเดือนหน้า คุณจะ ไม่คิดมาก เพราะคุณกล้า ที่จะเสี่ยง นะคะ รวมถึง จะมีบางอย่างที่ประสบความสำเร็จ เห็นไหม กำลังจะถูกมอบมาให้คุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับมอบบางอย่างค่ะ เช่นการได้ไปต่างประเทศ อาจจะเหนื่อยมาเยอะเนี่ย 10 ไม้เท้า ราชาถือถ้วย แต่เปิดไปก่อนนะคะ 1 ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าอ่านยากนิดนึงนะคะสำหรับนี้ เนี่ยมองเห็นว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสการไปต่างประเทศสำหรับบางคนหรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่ทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศอาจจะเป็นบริษัทตอนนี้ก็ได้ค่ะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นก็ได้นะ คือมันเหมือนกับ The Sun น่ะจะมาเมื่อคุณอยู่ในจุดที่รู้สึกแย่มากที่สุดแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าแสงสว่างมันลิบหลี่จังเลยอะ นั่นแหละจุดนั้นแหละ จะถูกช่วยเหลือบางอย่างนะคะให้ เจอกับความรู้สึกที่เหนื่อยยาก เพื่อที่จะชำระล้างบางอย่างและเริ่มต้นใหม่ จะอยู่ในจุดที่ถูกชำระล้างบางอย่าง เยียวยาบางอย่าง และเริ่มต้นใหม่ มีการเคลื่อนย้ายไปไหนคะ เห็นไหม 6 ดาบ ไปไหน ไปมีอิสระในชีวิต ออกจากงานไปเที่ยว ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ ตัดสินใจบางอย่างนะคะ เห็นไหม ครอบครัว 10 ถ้วย The World ไปต่างประเทศ ใต้สำรับคือ 7 ถ้วย ความฝันอย่าหยุดฝันนะคะ ฝันให้ใหญ่ ทำให้เล็ก ฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึงทุกคน ที่เขาบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ฝันเล็กใช่ไหม เขาคนรวยเขาทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแล้ว ทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์หรอก ทำไปก็ไม่รวยหรอก มันยากนู่นนี่นั่นนะคะ สิ่งเหล่านี้ฟังแล้วมันตัวเล็กใช่ไหม อย่าไปฟังมันทุกคน ทุกๆคนทำได้หมดแหละ ถ้ารู้ว่าตัวของเราเองมีศักยภาพนะคะ คุณกำลังจะได้เลื่อน ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเดือนกรกฎาคม จะต้องมั่นใจกับมันมากๆ ว่าคุณได้เคลื่อนออกมาแล้ว พอคุณมั่นใจทุกอย่างอ่ะ มันจะลงล็อกเป๊ะๆๆบางอย่างที่คุณได้เจออ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาครอบครัวมาเป็นแรงผลักดันให้คุณไปต่อได้ บางคนรู้สึกว่าครอบครัวเป็น toxic นะ บางคนอยากจะไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่าครอบครัวเป็น toxic ก็ได้ คุณฝันแบบไหนก็ได้ คุณก็ต้องฝึกว่า เคยเห็นภาพตัวเองตรงนั้นหรือยัง เห็นซ้ำๆได้หรือเปล่า ทำไมคุณถึงจะทำไม่ได้ เมื่อเวลาที่มีคำถามที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกว่า ไม่กล้า นะคะ เมื่อนั้นขอให้คุณจงหัดตั้งคำถามไป แล้วถ้ามันทำได้อะ แล้วถ้ามันดีอะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นโลกของคุณ จะถูกสร้างด้วยสองมือและสมองของคุณต่อไปนี้ ความฝันที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ทำได้สิ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกนะคะ ทั้ง The World The Sun นะ ไพ่สุขีอยากบอกว่าอะไรคะ สิ่งที่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ <laughs> พักเยอะไปแล้วนะ บางอย่างนะคะ ที่เคยบอกจะทำ แล้วไม่ทำอ่ะ คุณจะทำแล้วนะคะ รวมถึงกำลังจะได้รับเห็นไหม กำลังจะถูกบีบนั่นแหละ ถูกบีบให้ทำบางอย่างที่เป็นตัวของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆ แต่ให้ลงมือทำจากเรื่องเล็กน้อย สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันเชื่อได้ยากบางอย่างอ่ะ ต้องเริ่มลงมือทำจากเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ แล้วความเชื่อของคุณจะขยายตัวแน่นอนนะคะ อุ๊ย สำรับนี้ค่ะ ออมเงิน จะได้รับชัยชนะเรื่องเงินมีเงินเยอะขึ้นนะจ๊ะ ใครจะออมเงินในเดือนหน้า เดือนหน้าอาจจะทำงานหนักหน่อย ไม่ว่าจะกับตัวเองหรืองานที่หนักจริงๆ เพราะฉะนั้นมีความสุขให้ได้ในทุกๆวันนะคะ วันไหนทุกข์ก็ต้องฮีลลิ่งตัวเองขึ้นมานะทุกคน อย่าไปยอมทุกข์ให้สมองคิดลบนะคะ ทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่บำรุงรักษาใจรักษากายให้กินอิ่มกินเต็มนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย อย่าโหมงานหนักนะคะ ไพ่สำรับนี้ค่ะ นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะ ไม่ว่าเรื่องที่ไม่ดีคือเรื่องอะไร จงรู้สึกขอบคุณมัน จะฝืนสถานการณ์ไปถึงเมื่อไหร่ บางอย่างถ้ายังไม่ลงมือทำ คุณจะได้ทำ บางอย่างที่ยังรู้สึกฝืนอยู่ คุณจะได้ปล่อย บางอย่างที่ยังไม่ได้ ช้าแต่ชัวร์ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน กดกระดิ่งให้กับคนวันอังคาร เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะฝันอะไร อย่าปล่อยให้ใครมาดับฝันคุณ โดยเฉพาะความไม่มีวินัย และความผัดวันประกันพรุ่งนะคะ อันดับแรกเลย ยิ่งคุณมีวินัยกับตัวเองในบางเรื่อง สิ่งที่คุณมีวินัยนั่นแหละ จะเป็นชีวิตของคุณในอนาคตแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้คนวันอังคารทุกคนเสมอเลย รักทุกคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ